การเป็นอยู่อย่างปล่อยวาง คือไม่กดไม่เกรงในอะไร เป็นสภาพเป็นสภาวะที่จิตใจต้องการ คือจิตใจ ของเรานั้น ไม่ต้องการ อะไรมาบังคับ ตามที่เราได้สนทนากันอยู่เสมอนะครับว่า ให้ทานเสียก่อนจึงได้สุขในบัดนี้ ทานเป็นทางสู่สวรรค์และนิพพาน ในการที่เรา ได้ทาน คือกายนี้นะครับมาอบรม ให้จิตใจนี้ได้รู้เห็นตามเป็นจริง จิตใจนั้นก็ได้รับความสุขนะครับ เพราะว่าความเห็นแก่ตัว อันเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดนั้น จิตใจนั้นไม่ต้องการ เพราะว่าความรู้สึกอย่างนั้นจิตใจไม่ต้องการ จิตใจต้องการความรู้สึกที่เบาที่สบาย ที่ไม่มีอะไรบีบเค้น เมื่อเราดูอย่างนี้นี่ครับ ก็จะเห็นชัดเจนที่ใจ และเมื่อเห็นก็ให้รู้ชัดที่ใจ ว่าใจต้องการสภาวะอย่างนั้น แต่ว่าความต้องการนี้ก็ยังเป็น เรื่องของตัณหาเป็นเรื่องของสมุทัย เป็นยังเป็นตัวเหตุให้ทุกข์เกิดอยู่ เพราะว่าธรรมชาติของใจนั้น ไม่มีความต้องการอะไร แต่ว่าถ้าว่าจะพูดว่าต้องการ ก็คงจะต้องการความเป็นอิสระของใจเอง เมื่อจิตใจต้องการความเป็นอิสระ จิตใจนี้ จึงดิ้นรน แสวงหาความเป็นอิสระภายในใจ คือจิตใจต้องการที่จะกำจัดราคี กำจัดมลทินที่มาห่อหุ้มใจปิดบังใจ ความรู้สึกต่างๆอะไรเหล่านั้น เป็นเรื่องของเวทนาขันธ์นะครับ ไม่ใช่เรื่องของใจ คือเป็นเรื่องของขันธ์ อย่างเมื่อเราดูให้ดีตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นใจ ที่ว่าง คือไม่มีอะไร และจิตใจที่ว่างนั้นเป็นสิ่งที่ จิตใจต้องการจริงๆเพราะว่ามันเบามันสบาย สติปัญญาก็รู้ชัดเห็นชัด ในเวทนาขันธ์อันนั้นคือความรู้สึกอันนั้น อย่างเช่นเมื่อ เสียงนี้ไปสัมผัสกับหู ก็เกิดเป็นเวทนาขึ้นมา เกิดเป็นสัญญาจำได้ขึ้นมา เกิดเป็นสังขารปรุงขึ้นมา เกิดเป็นวิญญาณรู้ขึ้นมาเท่านั้นเอง เกิดแล้วก็ดับไป คือหาตัวหาตนอะไรไม่มีนะครับเป็นของที่เกิดแต่เหตุเพราะมีหูและมีเสียง สัมผัสกัน หูและเสียงประจวบกันเข้า จึงเกิดเป็นวิญญาณทางหูคือรู้ขึ้น แล้วก็เป็นเวทนา เป็นสัญญาสังขาร และวิญญาณขันธ์ดังกล่าว อันนี้เป็นธรรมชาติของขันธ์ ซึ่งเป็นไปตามธรรมดาเป็นอนัตตาอย่างนี้ คือบังคับควบคุมไม่ได้ แต่เมื่อเราปล่อยทิ้งเสีย คือสภาวะอันนี้ คือปล่อยไป ปล่อยให้เป็นเรื่องของขันธ์ไป ไม่มีความต้องการในนั้น อนัตตา เป็นสภาพเป็นสภาวะที่บังคับควบคุมไม่ได้ เนื่องจาก ไม่ใช่ตัวตนอะไร เป็นเพียงสภาวะที่ปรุง ที่อาศัยการสัมผัสจึงเกิดเป็นเวทนาเท่านั้นเอง แต่เมื่อรู้ชัดเห็นชัดอย่างนี้นะครับ เวทนานี้ก็จะขาดจากใจ คือใจจะไม่มองเวทนานั้นมีอยู่ สัญญานั้นมีอยู่ สังขารนั้นมีอยู่วิญญาณนั้นมีอยู่ แต่ว่า จิตใจนั้นไม่ไปเกี่ยวข้อง เพราะรู้ชัดรู้เห็นตามเป็นจริง ว่าอันนั้นเป็นเรื่องของขันธ์ไม่ใช่เรื่องของใคร เป็นอนัตตาบังคับควบคุมไม่ได้ สภาวะเหล่านั้นจึงเป็นทุกข์คือทนยาก อันนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า ความรู้สึกต่างๆที่เกิดที่มี ทั้งสบายและไม่สบาย เหล่านี้เป็นเรื่องของเวทนาขันธ์ทั้งนั้น เมื่อเป็นเรื่องของเวทนาขันธ์ไม่ใช่เรื่องของใคร จิตใจนี้ จึงดีดตัวออกมาคือไม่เกี่ยวกับขันธ์ ธาตุขันธ์อายตนะเหล่านี้ เกี่ยวเนื่องกันอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วขณะนั้น โดยเฉพาะในความรู้สึกนี้นะครับ ในขณะที่ตั้งอยู่ก็มีความแปรไปอันนี้เราจะเห็นชัดเจนนะครับ ในความจางและก็คลายไปของเวทนาขันธ์ สภาวะที่จางไปคลายไปนั้นเป็นเรื่องของเวทนาขันธ์ แต่เมื่อรู้เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้ความรู้นี้ไม่ได้เกี่ยว <coughs> ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องไปมองหรือไม่มอง แต่ธรรมชาตินั้น เขารู้ของเขาเอง เป็นธรรมชาติที่รู้ สภาวะนั้นเรียกว่าวิญญาณธาตุ เป็นความรู้ที่ละเอียดเข้าไปอีกที่ประณีตเข้าไปอีก วิญญาณธาตุนี้ ท่านเรียกว่าโสตวิญญาณ หรือโสตวิญญาณวิญญาณทางหู เมื่อเสียงไปสัมผัสกับหูเข้าวิญญาณนี้จึงรู้ขึ้นมา แล้วจึงเป็นเวทนา เป็นสัญญา เป็นสังขารเป็นวิญญาณ ซึ่งอันนี้เป็นนามขันธ์ โดยอาศัยรูปนี้ สัมผัสกับของข้างนอก จึงเกิดเป็นนามขันธ์คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดังกล่าว แต่เมื่อเรารู้ชัดเห็นชัดอย่างนี้นะครับในความจางไปคือความไม่เที่ยงอันนั้น ความไม่เที่ยงนั้น ท่านเรียกว่าทุกข์ คือทนยาก เพราะไม่ใช่ตัวตนอะไรเป็นการประจวบกันของสภาวะธรรมชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเอง จึงไม่มีอะไรที่ต้องไปมั่นหมายนะครับว่ามีว่าเป็นอะไร แต่ก็รู้กัน ว่าเป็นสภาวะ ไม่มีเราหรือของเราแต่อย่างไร ถ้าว่าเป็นเราเป็นของของเรา เราจะต้องบังคับควบคุมได้ แต่เมื่อรู้ชัดเห็นชัดอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ก็จะทำให้ใจนี้เข้าใจชัดเจนในคำว่าสภาวะ เพราะว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ เสียงสัมผัสกับหู เกิดรู้ขึ้น และเมื่อรู้ก็จะเห็นความจางและคลายไป คือไม่มีสาระแก่นสารอะไรนะครับ อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร ความไม่รู้ตามเป็นจริงไม่รู้อะไรไม่รู้สภาวะนั้นนั่นเอง สภาวะที่จางไปคลายไป อันนั้นคือความไม่เที่ยงของสภาวะธรรม ที่เป็นสังขารทั้งหมด สังขารที่เที่ยงไม่มี สังขารที่เป็นสุขไม่มี มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น เพราะอาศัยการประจวบกันเฉยๆของอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ กับอายตนะภายนอก คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เท่านั้นเอง ประจวบกันชั่วขณะหนึ่ง เดี๋ยวตาก็ประจวบหรือสัมผัสกับรูปหูก็สัมผัสกับเสียงตามกิจตามหน้าที่ เมื่อจำแนกออกไปอย่างนี้นะครับก็จะเห็นชัดเจนในความไม่ใช่สัตว์บุคคลอะไร ไม่มีเราหรือของของเราแต่อย่างไร การมองเห็นรูปนี้เป็นกิจของตา การได้ยินเสียงเป็นกิจของหู การได้กลิ่น เป็นกิจของจมูก ลิ้นก็เหมือนกัน คือมีกิจแต่ละอย่างไป กายมีกิจในการสัมผัสกับความเย็นความร้อน หรือมีมดมีแมงมีอะไรมาไต่มาตอม ใจ มีกิจในการ สัมผัสกับธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์นี้ยิ่งทำให้เรานั้นเห็นชัดเจนครับ เป็นเพียงสภาวะจริงๆคือไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นไม่มีสัตว์มีบุคคลอะไรเลย แต่เมื่อเรารู้เราเห็นอย่างนี้นี่นะครับ ก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้ แต่ว่า ต้องรู้ตามที่เขาเป็น รู้ตามเป็นจริงอันนั้นรู้เห็นในสภาวะอันนั้น ลักษณะอย่างนี้ เรียกว่าเวทนาคือรู้สึก รู้สึกว่าสภาวะธรรมนั้นกำลังจางไปคลายไป รู้ยิ่งเข้าไปอีก อันนั้นคือความไม่เที่ยงของสภาวะธรรมเนื่องจากไม่ใช่สัตว์บุคคลอะไร สภาวะนั้นเรียกว่าทุกข์ และเป็นอนัตตาคือบังคับควบคุมอะไรไม่ได้ สิ่งที่ทำได้เมื่อรู้เมื่อเห็นอย่างนี้นะครับ รู้ชัดด้วยใจอย่างนี้ก็เพิกถอนออกไป เพราะว่าทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีใครที่จะไปแก้ไขอะไรได้ ดังนั้น พระเจ้า จึงทรงเรียกว่าสภาวะธรรม คือความเป็นเช่นนั้นเอง เกิดขึ้น แล้วก็จางไปคลายไปแล้วก็ดับไป สภาวะอันนี้เนี่ยครับจะทำให้เรานั้นเห็นชัด รู้ชัดด้วยใจว่าอันนี้คือทุกข์ คือความทนยาก ทนไม่ได้ ไม่มีตัวตนที่จะทน เพราะเป็นเพียงสภาวะดังกล่าว ความรู้ความเข้าใจอันนี้นี่ครับ อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้สมุทัย คือเหตุให้ทุกข์เกิด ไม่รู้นิโรธความดับแห่งทุกข์ นั่นคือทุกข์ดับนะครับ ทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์ตั้งอยู่จางไปคลายไปและทุกข์นั้นดับไป คือมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น นั่นคือความดับของทุกข์นะครับ คือเมื่อเห็นให้รู้ตามเป็นจริง สิ่งที่เกิดนั้นคือทุกข์ทั้งหมดจึงไม่มีอะไรที่ต้องไปใส่ใจในอะไร อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร เมื่อรู้เมื่อเห็นดังนี้นะครับอวิชชาก็ดับ สังขารนั้นก็เป็นเพียงสังขารขันธ์ ที่เนื่องอยู่ในกายนี้ เป็นนาม ที่อาศัยรูปนี้เป็นที่เกิดเป็นธรรมชาติเป็นสภาวะเหมือนกัน ไม่มีใครเป็นอะไร เป็นเพียงสภาวะ ซึ่งทำให้เรานั้นเห็นชัดเจนนะครับว่า สังขารก็คือสังขารขันธ์ สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณคือวิญญาณขันธ์ ไม่มีอะไรเป็นอะไร แต่ว่าเป็นเรื่องของขันธ์ทั้งห้า ที่เขามีอยู่เป็นอยู่อย่างนี้ เราจะเห็นความไร้แก่นสารนะครับเราจะเห็นความไม่มีสาระของขันธ์ ที่เคยยึดมั่นถือมันว่าเป็นตนเป็นของตน แต่เมื่อรู้ชัดเห็นชัดด้วยใจอย่างนี้ ขันธ์เหล่านั้น ก็จะถูกปล่อยวางไปปล่อยให้เป็นเรื่องของขันธ์ไป ขันธ์นั้นจึงเป็นอิสระ และสภาวะหนึ่งก็เป็นอิสระจากขันธ์ ไม่ถูกขันธ์นั้นผูกมัดคือปรุงให้เป็นนู่นเป็นนี่ อันนั้นเป็นสภาวะที่เรียกว่าวิสังขาร คือไม่ใช่สังขาร เป็นสภาวะที่ไม่มีปัจจัยปรุง เป็นสภาวะที่เป็นอิสระต่อขันธ์ วิญญาณนี้เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปก็เป็นธรรมดา สิ่งเหล่านี้เนื่องอยู่ด้วยกัน ตราบใดที่รูปขันธ์นี้ ยังไม่แตกสลายหรือล้มตายไป เมื่อธาตุทั้งสี่นี้ยังคุมกันอยู่สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมีอยู่ตามธรรมดา เป็นอยู่ตามธรรมดา แปรไปคือไม่เที่ยงตามธรรมดา เป็นทุกข์คือทนยากตามธรรมดา เพราะไม่ใช่ตัวตนอะไร นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ก็เป็นเรื่องของอายตนะ ดังกล่าวไปแล้วนะครับว่า <coughs> ตาก็มีกิจอย่างหนึ่ง เมื่อเราจำแนกออกไปจะทำให้เห็นชัดว่าในนี้ปราศจากสัตว์บุคคลจริงๆเป็นความว่าง ความว่างนั้น ว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตนเป็นของของตน สลายนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ก็เป็นธรรมดาเหมือนกัน เป็นเพียงสภาวะเหมือนกัน ตามีกิจในการมองเห็นก็เป็นธรรมดาเป็นกิจของตา หู มีกิจในการได้ยินเสียงก็เป็นธรรมดา เป็นกิจของหูจมูกลิ้นกายและใจก็เช่นเดียวกัน เป็นกิจแต่ละอย่างละอย่างไป ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา ก็เป็นธรรมดาเป็นเรื่องของเวทนาขันธ์ เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตนจึงบังคับควบคุมไม่ได้ จะให้ดีหรือไม่ดีก็เป็นไปไม่ได้ เกิดมีขึ้นตามเหตุตามปัจจัยโดยมีสัญญาคือความจำได้นั้น ในเรื่องดีและไม่ดี สังขารเขาก็มีกิจของเขา คือปรุงวิญญาณก็มีกิจคือรู้เท่านั้นเอง เป็นเรื่องของนามขันธ์ อันนี้เราดูให้ดีนะครับ อันนั้นเป็นกิจของนามขันธ์ไม่ใช่กิจของใครเลย เป็นสภาวะที่เป็นตามธรรมดามีอยู่ตามธรรมดา เมื่อเวทนาเป็นอนัตตานี้นะครับ เวทนาที่เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหานี้ก็จึงเป็นอนัตตาเหมือนกันเป็นธรรมทั้งปวงเหมือนกันคือไม่ใช่ตัวตนอะไร ที่เกิด อยากโน่นอยากนี่เกิดความโลภความโกรธความหลง เกิดมานะ เกิดทิฏฐิเพราะความเข้าใจผิด แต่เมื่อรู้ตามเป็นจริงดังนี้ อวิชชาก็ดับไป จะรู้ชัดเห็นชัดในนี้ครับ ว่าในนี้เป็นเพียงธาตุ ขันธ์ อายตนะเท่านั้นเอง รู้ชัดด้วยใจอวิชชานั้นจึงดับไป ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานตัณหาเป็นอนัตตาเหมือนกันคือไม่ใช่ตัวตนอะไร อุปาทานนั้นก็จึงเป็นอนัตตา ความที่เคยยึดมั่นถือมั่นจะพังทลายลง จะขาดสะบั้นจากจิตจากใจ เป็นสภาวะที่เป็นอิสระต่อกัน เป็นเสรีภาพ อุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ เมื่ออุปาทานดับ ภพก็จึงไม่มี ทิฏฐินี้จะดับไป ทั้งที่เป็นสัตตทิฏฐิ อุเฉติกทิฏฐินัตถิกทิฏฐิอะไรต่างๆเหล่านี้จะดับไป คือไม่มีความเห็นว่ามีว่าเป็นกับอะไร ทุกอย่างเป็นเพียงสภาวะเท่านั้นเอง ไม่ได้มีสัตว์บุคคลอะไร เมื่อภพไม่มีชาติคือความเกิดในสภาวะนั้นไม่มี จะทำให้เรานั้นรู้ชัดเห็นชัดในคำว่าวิสังขาร เป็นสภาวะที่ไม่มีปัจจัยปรุง เมื่อชาติความเกิดไม่มีในสภาวะนั้น ชรามรณะก็ไม่มี เนื่องจากไม่มีความเกิด จึงไม่มีความตาย ไม่มีการตั้งอยู่ไม่มีการดับไป เป็นสภาวะที่อิสระต่อทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อชรามรณะไม่มี โสกะปริเทวะ โทมนัสอุปายาส คือความร่ำไรรำพัน คับแค้นใจแห้งเหี่ยวใจความทุกข์กายทุกข์ใจนี้จึงไม่มี ทุกข์อันนี้ จึงเป็นทุกข์โดยสภาวะ ไม่ไปบีบเค้นใคร จะรู้จะเห็นชัดนะครับ ว่าอันนี้คือทุกข์ เมื่อรู้ชัดอย่างนี้ ก็ไม่มีความมั่นหมายในอะไร เวทนาตัณหาอุปาทานเป็นอนัตตาเหมือนกันหมด สัญญาสังขารวิญญาณก็เช่นเดียวกัน เป็นสภาวะเหมือนกันหมด ว่างจากเจ้าของว่างจากสัตว์จากบุคคลว่างจากตัวจากตน ว่างจากเรา และของเรา เพราะว่าเราไม่มี อันนั้นคือสภาวะที่แท้จริงนะครับ เป็นสภาวะที่ ทวงชีวิตกลับคืน เพราะทุกชีวิตนั้นนะครับที่สมมุติว่า เป็นคนเป็นสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้ ตกอยู่ใต้คำพิพากษาของพญายม ซึ่งแท้จริง อันนี้เขาเป็นทุกข์โดยสภาวะ เขาเป็นอยู่อย่างนี้แหละ ไม่มีใครที่แก้ไขอะไรได้ แต่เมื่อรู้อย่างนี้นะครับ เราปล่อยไป ทุกอย่างก็ไม่มีอะไร จะรู้ชัด ในสภาวะทั้งหลายทั้งปวง พร้อมด้วยสติปัญญาที่รู้แจ้งตามเป็นจริง ในทุกๆสภาวะ รู้แจ้งตามเป็นจริงรู้อย่างไร คือรู้ว่าทุกข์ ทั้งตาทั้งรูป ทั้งหูทั้งเสียงทั้งจมูกทั้งกลิ่น เป็นทุกข์อยู่โดยสภาวะแท้ๆ อันนั้นคือการถอดถอน เส้นหนามที่มันเคยทิ่มตำใจของเรานะครับ ตั้งแต่เกิดมา เส้นหนามเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด จากความรู้ผิด แต่เมื่อเราได้ศึกษาได้อบรมอย่างนี้ เกิดความรู้ถูกขึ้นมาจึงเป็นสัมมาทิฏฐิที่สมบูรณ์ เป็นความเห็นชอบ และรู้ชอบ ที่เรียกว่าอนุพุทธะ และเมื่อมองดูที่กายนี้ครับก็จะรู้ว่านี่คือกลุ่มก้อนของทุกข์ ไม่ใช่กลุ่มก้อนอะไรของใคร จะรู้ตัวเหตุ ให้ทุกข์เกิดคือความเข้าใจผิดอันนั้น ความอยากทั้งหลายนั้น สิ่งนี้เอง สิ่งที่มันเบียดบัง สิ่งที่มันปิดบังใจ แต่เมื่อได้รู้ตามเป็นจริงอย่างนี้ครับ ว่าธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน เป็นอนัตตา อาศัยการปรุงการประกอบกันจึงเกิดจึงมีเฉยๆก็จึงไม่มีอะไร <coughs> จะรู้ชัดในคำว่านิโรธ คือความดับทุกข์ โดยมีมรรคนี้เป็นทางดำเนินไป เมื่อถึงจุดหมายปลายทางก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับ เป็นสภาวะที่โปร่งโล่งอิสระ พร้อมด้วยความบันเทิงปราโมทย์ ที่เราท่านทั้งหลายนั้นเวียนว่ายตายเกิดมาในสังสารวัฏ เพราะว่าถูกอวิชชามันห่อหุ้มปิดบังใจ ไม่เห็นแจ้งในสัจจะ ไม่เห็นแจ้งในอริยสัจทั้งสี่ แต่เมื่อได้ถอดถอน ความไม่รู้หรืออวิชชาถูกสำรอกไปหมดสิ้นนี้ ความรู้นั้นก็จะแจ่มแจ้งขึ้นมาภายในใจ ซึ่งเป็นสาระเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง สำหรับชีวิตจิตใจ ที่ต้องการแล้วก็ไขว่คว้าหามาไม่รู้ว่ากี่มหากัปกี่มหากัลป์ นั่นนะครับที่ พระเจ้าได้ประกาศเอาไว้ เป็นสัจจะคือความจริงแท้ที่มีอยู่ภายในจิตภายในใจของทุกท่าน เมื่อรู้ชัดเห็นชัดอย่างนี้นะครับ จึงเป็นความว่าง ว่างจากอุปาทาน ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในอะไร รู้ชัดเห็นชัดในสภาวะ คือทุกข์นะครับ นี่นะครับตามที่พูดไปในตอนต้นนะครับ ว่า ให้ทานเสียก่อนจึงได้สุขในบัดนี้ทานเป็นทางสู่สวรรค์นิพพาน อันนี้คือการสละนะครับ ที่เราท่านทั้งหลายได้สละ ตนเองมาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระพุทธองค์ จึงทั้งพบกับ สาระอันแท้จริงของชีวิต และเป็นคุณธรรม นั้นเป็นที่สุดยอดปรารถนา ของมนุษยชาติและสัตว์ทั้งหลาย